สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันกับช่องคุณเกมสมุนไพรไทยนะคุณผู้ชมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนกระถางต้นบัวบกโคกนะหรือไม้บอนไซนะไม้โขดที่หลายๆคนนิยมปลูกกันมากเลยนะในห้องนะท่านผู้ชมซึ่งช่วยฟอกอากาศภายในห้องได้เป็นอย่างดีนะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนนะครับผมแยกกระถางในท่านซึ่งกระถางหนึ่งจะมีอยู่4หัวแบบนี้ผมจะแยกมาประมาณ1หัวก่อนฮะโดยการแยกต้นนี้นะคุณผู้ชมมาใส่กระถางเล็กนี้นะเป็นต้นเดียวเลย ส่วนตัวนี้นะจะเป็น หินภูเขาไฟนะคุณผู้ชมสามารถสั่งได้ใน Lazada นะคุณผู้ชมพิมพ์ว่าหินภูเขาไฟนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มปลูกกันเลยนะเป็นการปลูกแบบง่ายๆเลยนะคุณผู้ชม ใส่พอประมาณนะเราจะไม่ใส่เยอะเกินไปนะ ประมาณนี้กำลังดีนะคุณผู้ชม โอเค เราก็จะมาแยกหัวออกเลย ตัวนี้เรียกเป็นหัวนะคุณผู้ชมนี่หัวบัวบกโคกนะฮะ ต้องค่อยๆนิดนึงเพราะว่าต้นมันเนี่ยเป็นต้นที่อ่อนมากนะคุณผู้ชมมีรากด้วยเห็นไหม ใส่ลงไป ประมาณครึ่งหัวนะเวลาใส่ แบบนี้ โอเคสวยงามคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะรดน้ำอีกทีหนึ่ง เพื่อให้ดินอยู่ทรงนะ โอเค <coughs> ประมาณนี้ สวยงามมาก เสริมนิดนึง ถ้าใครมีดินโคกก็สามารถใส่ได้เลยนะครับคุณผู้ชม แนะนำให้เป็นดินที่มีปุ๋ยหรือสารอาหารที่ดีนะ ส่วนบัวบกโคกนะเราจะรดน้ำอาทิตย์ละครั้งนะคุณผู้ชมเพราะเขาเป็นพืชที่ไม่ค่อยต้องการน้ำมากเท่าไหร่นะคุณผู้ชม โอเคก็จะประมาณนี้เป็นทั้งสมุนไพรเป็นทั้งไม้ประดับนะและเป็นไม้ประดับที่ ยอดนิยมกันเลยทีเดียวนะกับต้นบัวบกโคกของเรานะก็จะเป็นลักษณะนี้เลยเขาขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับคุณผู้ชมนี่ เสร็จแล้วนะกับบัวบกโคกลงกระถางน่ารักน่ารักของเรานะคุณผู้ชม นี่ประมาณนี้จะเป็นคลิปไม่ยาวนะโอเค เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปรดน้ำกันเลยครับผมโอเคครับคุณผู้ชมต่อไปเราก็จะมา รดน้ำนะคุณผู้ชมโดยการใช้ป๊อกกี้ในการฉีดนะคุณผู้ชมนี่ แนะนำให้ใช้เป็นป๊อกกี้ฉีดนะครับผมจะดีกว่า ให้ชุ่มก็พอนะคุณผู้ชม ฉีดอย่าให้มันแฉะจนเกินไปนะ เรียบร้อยนะคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้เลยสวยงามมากนะนี่ ก็ถ้ามีหินสีหรืออะไรก็สามารถนำมาแต่งหน้ากระถางได้นะเพื่อ เกิดความสวยงามได้นั่นเองนะ แนะนำเลยนะผมก็ใครที่หาไม้ประดับอยู่ก็แนะนำให้เป็นต้นบัวบกโคกนะเป็นไม้ประดับที่ยอดนิยมมากที่สุดนะและเป็นสมุนไพรที่หายากอีกด้วยนะคุณผู้ชมกับต้นบัวบกโคกหรือไม้โขดของเรานะครับคุณผู้ชม นี่เลยลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้นี่ สวยงามมากๆเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นใบอ่อนอยู่เลยนะครับผมนี่ แต่จริงๆเดือนนี้ช่วงนี้นะเป็นช่วงที่เขาจำศีลนะแต่ว่าเราไปเร่งต้นของเขานะเขาก็เลยเกิดมาแบบนี้นะฮะ นี่โอเคครับสวยงาม นี่ โอเคครับคุณผู้ชมก็นี่ออกมาจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะซึ่งผมก็ตัวไปก่อนกับการเปลี่ยนกระถางบัวบกโคกกระถางใบใหม่นะฮะท่านผู้ชมสำหรับไม้ประดับของเราวันนี้นะผมก็ฝากไว้ด้วยครับกับบัวบกโคกของเราสมุนไพรดีๆนะและเป็นไม้ประดับที่ดีมากๆเลยที่หลายๆคนนิยมปลูกกันมากนะและเป็นไม้ประดับที่สวยงามอีกด้วยนะก็ อย่าลืมนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ